ยาฝนจะทำฝนเห็นวิถีชีวิตคนที่นั่นนะฝนเครียดนะรู้ป่ะไม่ใช่ว่าฝนไม่เครียดนะรู้ป่ะ อยู่ที่นั่นอะ วงจรชีวิตค่ะคนแถวบ้านอันนี้เราพูดตามที่ฝนเห็นนะเว้ย ขายผัก ขายกับข้าวถ้าถ้าถ้าไปมีรถแล้วเราเราได้มีโอกาสได้ไปขายของในตลาดเราก็ต้องหาตลาดที่อยู่ใกล้บ้านขายผักขายกับข้าว นะคะ ชีวิตมีแค่นั้นบางคนเรียนจบมาบางคนก็ไปทำงานราชการในเมืองแต่เงินเดือนฝนบอกเลยว่าเงินเดือนคนอย่างฝนเงินเดือนราชการไม่พอ ฝนต้องอย่างน้อยเดือนละแสนนะ เอาเอาที่ฝนเคยอยู่เคยเป็นเคยกินเคยใช้เกือบแสนพี่ เพราะฝนเคยอยู่ในจุดที่แบบฝนทำเงินได้เยอะมา อย่าว่าแต่กางเกงในนะก่อนหน้านั้นพี่ ย้อนรอยเลยตั้งแต่เรียนจบมา คุณพ่อทำงานน้ำมัน perfect เรื่องรายได้มากฝนเคยกินอยู่ <laughs> อยู่เคยเป็นคนจ่ายเข้าใจว่ามือเติบอะเออแล้วอยู่ๆมาเปิดร้านจิวเวลรี่อู้มาหามาให้มาเฮงมาปังปังมากเลย คือถูกโฉลกแต่มาเจอโควิดเนี่ยฝนบอด อย่างที่บอกไงว่าลำบากสุดก็คือตอนเข็นเข็นเอ่อเข็นขายไส้กรอก เพราะกลับบ้านไม่ได้โดนด่าคือแบบน้อยใจเป็นน้อยใจแบบแทนที่แบบโควิดเราจะกลับบ้านกลับช่องใช่ป่ะแล้วเราแบบเงินเราเหลือน้อยเพราะเราพยายามสู้ชีวิตมาเยอะอะแต่คนที่บ้านจะไม่เข้าใจเราเลยเว้ย สังคมที่เราอยู่ที่ที่นั่นดูอบอุ่นก็จริงแต่เขาจะแคร์ชาวบ้านมากนะคะ ตัดหญ้า <laughs> เออนี่เดี๋ยวฝนจะคงจะต้องเอาเต่าสุกต้าไปนะแต่ที่นั่นน้ำท่วมพระเจ้า น้ำท่วมพี่ ที่อยุธยาถ้ามันมาท่วมทะลุถึงแถวบ้านฝนนะไอ้ที่แหล่งที่มันเป็นหญ้าเนี่ยถนนสายเล็กจะตัดขาดเลยนะรู้ป่ะ เลี้ยงสัตว์ยากมากพี่ ถ้าถึงเวลาหน้าน้ำอันนี้ต้องคิดหนักๆเลยฝนดูดูจากแอ่งกระทะเมื่อเมื่อคืนเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้พยายามสังเกตบ้านตัวเองนะซ้ายขวาถามว่าบรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีจะทำอะไรขายมะนาวเอามะนาวมีต้น อ่ะสมมติอ่ะน้ำมาปีเนี้ยทุกปีมันตายหมดพี่ ปิงไม่กลัวสัตว์ไอ้พวกนี้ไม่กลัวฝนโตมากับที่นั่นแต่แต่อาชีพเนี่ยเดี๋ยวพี่อาชีพหนูหนูหมดปัญญาเลยนะรู้ว่าคนเคยทำงานแบบหาเงินง่ายๆของสวยๆงามๆหาขายกับคนจงคนจีนขายกับต่างชงต่างชาติเงินมาของไปคือรวมๆกันเราเคยได้เงิน สี่ห้าพันต่อวัน เราเคยได้เงินเยอะแล้วอยู่ๆเราไปอยู่บ้านนอกเป็นอะไรที่แบบฝนปวดกระบาลแล้วที่นั่นกาแฟนะเว้ยแก้วสามห้าพระเจ้า สามห้าพี่ <laughs> คือคือแบบ <laughs> กูจะอยู่ยังไงวะกูต้องขายของสามารถแล้วกำไรคือกูคืออะไรแล้วแบบมันคิดอะไรเยอะแยะมากนะคะฝ่ายคุณยายเขาจะเขาจะโลกสวยนิดนึงนะคะที่แบบ มาอยู่บ้านเรา กินอยู่ที่นี่อย่างพอเพียงเออคือแบบ มันฝนไม่รู้จักพอด้วยนะไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ไม่รู้จักพอเพราะเวลาเกิดฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลมาทีเนี่ยแอดมิททีราชธานีเนี่ย ปาไปตั้งหนึ่งเกือบสองหมื่นเลยนะแอดมิทที ยื้อเจาะนู่นเจาะนี่เจาะนั่น มันไม่ชิวเว้ยเออมันไม่ชิว ประกันคุณยายเขาก็มีใช่มันรู้จักพอไม่ได้พอเพียงได้แต่มันต้องไปเรื่อยๆหาเรื่อยๆ นะ ฝนเป็นคนที่ถูกโฉลกกับการค้าขายทุกรูปแบบพี่ แม้แต่กางเกงในก็คือการค้าขายรู้ป่ะ ฝนถือว่าเอ้ยทำเงินได้มาปุ๊บเราค่อยๆเก็บเราไม่ได้แบบฟุ้งเฟ้ออะไรนะ แต่คือพอมันจบอาชีพแล้วแล้วยายแม่ก็โลกสวยเลิกขายได้ไหมลูก ยายใกล้ใกล้ตุยแล้ว ส่งยายครั้งสุดท้ายโอ้โหฟังคำนี้ปุ๊บ ทั้งทางที่ถ้าเขาเป็นคนยุคใหม่เขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยสมัยเนี้ยลูกหลานทำอะไรแล้วรอดทำไปเถอะ ดีกว่าไปอาศัยจมูกคนอื่นถ้าถ้าเป็นคนยุคใหม่นะที่เขาโตมากับคนยุคใหม่จริงๆอ่ะเขาจะอะไรก็ตามขอให้เราอยู่อยู่รอดแล้วไม่เดือดร้อนไม่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ เราก็ต้องแบบอ่ะแกขายได้ไหมลูกอะไรเงี้ยอ่ะอ๋อโอเคลองลองอ่ะลองลองเลิกก็ได้อ่ะลองลองดูลองลองดูโอ้โหพอพอเมสเซจเด้งมาสามเจ้าฝนหมดไปแล้วเออห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบเสียไปแล้วนะ เสียแล้วนะพันเออพันพันห้า พันห้าเนี่ย เงินปฏิเสธไปแล้ววันนี้สามเจ้า ก็แบบฮึบไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้นพบเดี๋ยวกูขายผักบุ้งเองก็ได้วะดีไม่ดีก็ผัดผักบุ้งไฟไฟแดงก็ได้วะคือแบบ คือแบบผักบ้านในบ้านก็เยอะมะนงมะนาวก็มีแต่อีลายน้ำท่วมแล้วแบบสวนต้องตายหมดมันก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยท้อจิตตกมากนะคะ ก่อนนอนก่อนนะจ้าจนมาก่อนนอน ตัดหญ้าส่งเป็นต้นๆ <laughs> พี่จะให้หนูไปตัดหญ้าจริงเหรอ พี่ไม่เสียดายผิวพรรณหนูเหรอหนูอุตส่าห์รักษา ขัดฉุยวันมา <laughs> Oh my god ลงมากรีดยางเอ้ยน้ำมันใต้หนูอยู่อยุธยาพี่อยุธยานี่แหล่งปลาเค็มนะต้องแต่หนูก็ไม่อยากฆ่าสัตว์หนูสงสารมันอ่ะ หนูเป็นคน ไม่ได้เลยนะ หนูเป็นคนไม่ไม่อยากทำแบบนั้นอืม ใช่ เก็บผักบุ้งก็ได้อยู่ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้แต่ว่ามันไม่มีร้านมันไม่มีคนมาอยู่ลึกขนาดนั้นจริงๆนะฝนทำกับข้าวเป็นนะเว้ย เออบ้านอุดมสมบูรณ์มากเลยสวนสวนในบ้านเนี่ยผักบุ้งเพียบ มีสารพัดสัตว์นะ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ